ยิ้มยังอ่ะลูก ผ้าไหมยิ้มยัง นั่งให้ดีลูกนั่งให้ดี ดิ้ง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  ดิ้ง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 ยกขาทำไมอ่ะลูกไม่สวยนะ ใช่พี่หมีสวย พี่โดเรมอน ขับไปเรื่อยลูก โผล่มาทางนี้แล้ว น้องผ้าไหมคนสวย โอ้โหลูกเร่งคันเร่งไงล่ะลูก เก่งมากลูก ให้มันครบหนึ่งนาทีนะครับ แฟนๆจะได้ เพิ่มชั่วโมงในการรับชมให้กับน้องผ้าไหม อีกนิดเดียวนะครับอีกสามสิบวิยี่สิบวิ โอเค